กลางป่าลึกแห่งหนึ่งในภาคอีสานมีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ถูกลืมเลือนจากโลกภายนอกหมู่บ้านนี้ดูเงียบสงบมีทุ่งนาเขียวขจีล้อมรอบผู้คนต่างก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายและช่วยเหลือกันเหมือนพี่น้องแต่ภายใต้ความเงียบสงบนี้กลับมีบางสิ่งซ่อนอยู่บางสิ่งที่ทำให้ผู้คนในหมู่บ้านต้องอยู่ด้วยความหวาดกลัวทุกค่ำคืนเมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไม่มีใครกล้าออกจากบ้านไม่มีใครกล้าแม้แต่จะเปิดประตูหน้าต่างออกไปมองความมืดเพราะพวกเขารู้ดีว่ามันกำลังออกล่า ตำนานผีปอบ เรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อนในหมู่บ้านมีหญิงชราคนหนึ่งชื่อว่ายายคำแกเป็นหมอผีที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือมีความสามารถในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บแต่ในขณะเดียวกันนั้นก็มีกระแสข่าวลือว่ายายคำ มีความเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์ด้านมืดด้วย หลายคนเล่าว่ายายคำสามารถทำพิธีบางอย่างที่ทำให้ตัวแกมีชีวิตยืนยาวเกินกว่าที่มนุษย์ควรจะเป็น บางคนก็บอกว่าแกน่าจะไม่ใช่คนอีกต่อไปแต่น่าจะเป็นปอบ ที่สิงอยู่ในร่างของมนุษย์ เวลาผ่านไปหลักฐานของความผิดปกติเริ่มปรากฏขึ้นสัตว์เลี้ยงในหมู่บ้านเริ่มหายไปทีละตัวสองตัวโดยเฉพาะสัตว์จำพวกเป็ด ไก่และก็ขยับขนาดขึ้นมาเป็นหมู วัวควายถูกพบในสภาพที่แปลกประหลาดท้องถูกฉีกออกอวัยวะภายในหายไปโดยไร้ร่องรอยของเลือดเหมือนกับว่ามีตัวอะไรดูดเลือดและกินอวัยวะภายในของสัตว์เหล่านี้ไปจนหมด จากเหตุการณ์นี้ชาวบ้านเริ่มหวาดระแวงและบางคนเริ่มสงสัยว่ายายคำอาจเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดแต่ก็ไม่มีใครกล้าตั้งคำถามกับแก จนกระทั่งคืนหนึ่งเด็กน้อยในหมู่บ้านที่ชื่อว่ากองได้หายตัวไปอย่างลึกลับแม่ของก้องออกตามหาเขาไปทั่วหมู่บ้านแต่ไม่พบเบาะแส ไม่พบร่องรอยและดูเหมือนจะไร้วี่แววของก้องตลอดทั้งคืน จนกระทั่งรุ่งเช้าชาวบ้านพบศพของก้องนอนอยู่กลางป่าเสื้อผ้าของเขาถูกฉีกขาดที่ท้องของเขาแหวะออกและอวัยวะภายในทั้งหมดก็ได้หายไปใบหน้าของเขาได้บิดเบี้ยวราวกับกำลังหวาดกลัวอะไรบางอย่างก่อนที่จะตาย เมื่อชาวบ้านสำรวจรอบๆก็ไม่มีร่องรอยของสัตว์ป่าหรือร่องรอยการต่อสู้ใดๆทำให้ชาวบ้านทุกคนรู้ได้โดยทันทีว่านี่ไม่ใช่การฆาตกรรมธรรมดาแต่มันเป็นฝีมือของบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ หลังจากเหตุการณ์นั้นผู้คนในหมู่บ้านเริ่มตื่นตระหนกพวกเขาเชื่อกันว่ามีผีปอบอาศัยอยู่ท่ามกลางของพวกเขาและเป้าหมายต่อไปอาจเป็นใครก็ได้ ยายคำตกเป็นผู้ต้องสงสัยทันทีหลายคนเล่าว่าเห็นยายคำเดินไปมาในป่าในคืนที่ก้องหายตัวไปแต่บางคนก็บอกว่าได้ยินเสียงหัวเราะแหบพร่าของยายคำดังลอดออกมาบ่อยๆจากกระท่อมของแกเองในยามค่ำคืน หลายคืนถัดมาความหวาดกลัวของชาวบ้านก็กลายเป็นความจริงเมื่อมีคนได้ยินเสียงขุดดินอยู่หลังบ้านของยายคำพวกชาวบ้านแอบมองผ่านรอยแตกของกำแพงไม้และสิ่งที่เห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบทันทียายคำกำลังนั่งอยู่กลางพื้นบ้านหน้าตาของแกซีดเผือกดวงตากลวงโบและมีบางสิ่งที่ดูน่ากลัวมากกว่านั้นแกกำลังกินตับของอะไรบางอย่างอยู่ตับสดๆที่ยังมีเลือดหยดลงพื้นในขณะที่แกเคี้ยวมันเสียงดังกรอบแกรบราวกับว่ายายคำกำลังกัดกินอาหารอย่างอร็ดอร่อย ชาวบ้านได้เรียกประชุมรวมตัวกันและตัดสินใจจะเผากระท่อมของยายคำในคืนนั้นเลย พวกเขาเตรียมคบเพลิงและรวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่ แต่เมื่อพวกเขาบุกเข้าไปในกระท่อมสิ่งที่พบก็คือความว่างเปล่ายายคำได้หายตัวไปไม่มีแม้แต่ร่องรอยของแกนอกจากกลิ่นคาวเลือดที่ลอยอบอวนในอากาศของห้องนั้น พวกชาวบ้านตัดสินใจเผากระท่อมของยายคำทิ้งเพราะหวังว่านั่นจะเป็นจุดจบของทุกอย่าง แต่เรื่องกลับยังไม่จบ ในคืนถัดมาขณะที่ชาวบ้านกำลังสบายใจว่าเรื่องราวทั้งหมดได้สิ้นสุดลงแล้วเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นจากปลายหมู่บ้านร่างของตาเหิมชายแก่ในหมู่บ้านถูกพบในสภาพเดียวกันกับก้องท้องแหวะออกอวัยวะภายในได้หายไปไม่มีแม้แต่ร่องรอยของเลือดเหมือนถูกบางสิ่งดูดกลืนกินกันจนหมดและสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือบางคนบอกว่าเห็นเงาของยายคำยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ริมหมู่บ้านดวงตาของแกเป็นสีแดงฉานและยายคำแกก็กำลังจ้องมองมาที่พวกเขาตั้งแต่คืนนั้นความหวาดกลัวได้ปกคลุมไปทั่วทั้งหมู่บ้านไม่มีใครกล้าออกมาจากบ้านในเวลากลางคืนอีกต่อไป ทุกคนจุดธูปเทียนทำพิธีกรรมต่างๆตามความเชื่อเพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายแต่ผีปอบยังคงอยู่และมันยังคงหิว ชาวบ้านเริ่มตายไปทีละคนสองคนท้องของพวกเขาถูกฉีกออกและทุกครั้งที่มีคนตายจะมีเสียงหัวเราะแหบพร่าดังก้องสนั่นขึ้นมาจากกลางป่า ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านบอกว่ามีเพียงวิธีเดียวเท่านั้นที่จะกำจัดผีปอบได้ นั่นก็คือการทำพิธีสะกดวิญญาณ พวกเขาต้องหาทางจับมันและฝังมันไว้ใต้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เพื่อไม่ให้มันกลับมาได้อีก แต่การจะทำอย่างนั้นได้ พวกเขาต้องรอให้มันออกมาในที่โล่งและใช้เวทมนต์สะกดมัน และแล้วคืนแห่งพิธีกรรมก็มาถึง ชาวบ้านรวมตัวกันล้อมรอบต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาร่วมกันท่องคาถาอย่างพร้อมเพรียง ขณะที่หมอผีโรยขี้เถ้าศักดิ์สิทธิ์เป็นวงกลมรอบตัว ทันใดนั้นลมก็พัดแรงขึ้น ฟ้าผ่าลงมาที่กลางหมู่บ้าน แล้วก็มีเงาดำๆปรากฏขึ้น มันมีรูปร่างเหมือนยายคำ แต่สภาพกลับไม่ใช่ยายคำอีกต่อไป ผิวหนังของมันเหี่ยวย่น ดวงตาสีแดงฉาน เต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราด แล้วมันก็พุ่งเข้ามาหาพวกชาวบ้านด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ เสียงกรีดร้องดังขึ้นต่อเนื่องอย่างไม่หยุด พิธีกรรมดำเนินไปท่ามกลางเสียงหวีดร้องนั้น ร่างของผีปอบดิ้นทุรนทุรายก่อนที่จะส่งเสียงกรีดร้องสุดท้าย แล้วร่างของมันก็ล้มลงตรงหน้าในขณะที่ชาวบ้านรีบฝังมันไว้ใต้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ แต่ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามันจบจริงแล้วหรือไม่ เพราะคืนต่อมาบางคนก็บอกว่าได้ยินเสียงหัวเราะแหบพร่าลอดมาจากใต้ดิน และนั่นอาจหมายความว่าผีปอบกำลังรอวันฟื้นคืนชีพอีกครั้ง <laughs>